สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีแกงส้มนะคะ แกงส้มไข่เจียวนะคะ แกงส้มไข่ทอดนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ วันนี้มีแกงส้มดอกกระหล่ำนะคะ ทุกคนดอก กระหล่ำกระหล่ำดอกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวปุยก็จะทอดไข่ใส่นะคะ เพราะว่าตัวนี้ปุยทำไว้ ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ นี่ค่ะ แกงส้มนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ทำไข่ทอดนะคะ มาค่ะทุกคนทำไข่ทอดไข่เจียวกันนะคะนี่ ไข่ปุยก็ ใช้ไข่4ฟองนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวแล้วก็ต้นหอมนะคะ เดี๋ยวเรามากลับข้างกันเลยนะคะทุกคน ก็จะค่อยๆกลับไป เดี๋ยวปุยจะไปตัดใส่แกงส้มนะคะทุกคน วันนี้แกงส้มไข่ทอดนะคะทุกคน ง่ายๆนะคะ เรามีแกงส้มแล้วก็ทอดไข่ใส่ ก็แค่นั้นนะคะ แล้วนะคะทุกคนเราก็จะตักขึ้นนะคะ แล้วเราก็ไปตัด ไปหั่นนะคะ ง่ายๆค่ะ หรือใครจะกินกลับไปแบบนี้แต่ปุยชอบหั่นใส่แกงส้มนะคะทุกคน จะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ เอา กระทะออกไป แล้วเราก็เอาตัวแกงส้มมานะคะ นี่ค่ะ มาเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวปุยจะหั่น ไข่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็ เราก็หั่นไข่แล้วนะคะ ปุยก็จะใส่ลงไปเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็เป็นอันว่า เสร็จแล้วนะคะ แกงส้มไข่ทอดของเรานะคะทุกคนนี่ เสร็จแล้วเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ทุกคนนี่ค่ะง่ายๆค่ะ ใครที่ไม่เคยทำก็ไปลองทำดูนะคะ อร่อยค่ะ เราใช้แกงส้มผักแล้วก็ ทอดไข่ใส่นะคะ อร่อย อย่าบอกใครเชียว นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน